สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริญญาชัยกูล พยาบาลวิชาชีพ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการล้างไตทางช่องท้องด้วยตนเองค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมอุปกรณ์ล้างไตทางช่องท้อง 1. ถุงน้ำยาถุงใหม่ 2. จุกปิดสีขาว 3. ปลาสเตอร์ 4. ผ้าสะอาด 5. ก๊อซ 6. แอลกอฮอล์เจล 7. กระดาษทิชชู่ 8. ตาชั่งน้ำหนักขนาด 5 กิโลกรัม 9. สมุดจดบันทึก 10. ถังสำหรับรองรับถุงน้ำยา และแมสสำหรับผู้ดูแลและผู้ป่วยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ปิดพัดลมและหน้าต่างเพื่อไม่ให้มีลมโกรก ถ้าเป็นห้องปรับอากาศไม่ควรให้ทิศทางลมตกสู่ผู้ป่วยโดยตรง ขั้นตอนที่ 2 เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และตรวจสอบสภาพลังน้ำยา สวมผ้าปิดปากและจมูก ถอดเครื่องประดับที่มือและแขนก่อนล้างมือทุกครั้ง ขั้นตอนที่ 4 ล้างมือถูกต้องตามขั้นตอน 6 ขั้นตอน
ตามวิธีล้างมือที่ดี 6 ขั้นตอนต่อไปนี้ 1. หน้า ล้างฝ่ามือและซอกมือด้านหน้า 2. หลัง ล้างหลังมือและซอกนิ้วด้านหลัง 3. ปั้น ล้างนิ้วมือและข้อนิ้วด้านหลัง 4. โป้ง ล้างนิ้วหัวแม่มือ 5. ปลาย ล้างปลายนิ้วมือ 6. ข้อ ล้างรอบข้อมือ
ขั้นตอนที่ 5 เตรียมโต๊ะที่ใช้เปลี่ยนน้ำยาล้างไตให้สะอาด โดยเท 70% แอลกอฮอล์ขนาดเท่าเหรียญ 10 บาท ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าก๊อซเช็ดโต๊ะให้ทั่วโดยวนจากด้านในออกทางด้านนอก ไม่ซ้ำตำแหน่งเดิม เช็ดขอบโต๊ะโดยรอบ ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบสภาพถุงน้ำยาล้างไตจากด้านนอก ดูเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของน้ำตาล ปริมาตร วันหมดอายุ สภาพทั่วไปของถุงไม่มีรอยรั่ว ปราศจากสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อน มีไอน้ำได้เล็กน้อย แต่ไม่ควรเกิน 1.5 นิ้วเมื่อเอียงถุง ตอนที่ 7 ฉีกถุงหุ้มน้ำยาล้างไตใหม่ชั้นนอกออกมา นำมาวางบนโต๊ะที่ทำความสะอาดแล้ว ตรวจดูการรั่วซึมของน้ำยา โดยการกดถุงน้ำยา
ขั้นตอนที่ 8 ตรวจสอบความใสของน้ำยา โดยมองผ่านถุงน้ำยาให้เห็นลายนิ้วมือ
ขั้นตอนที่ 9 แยกสายของถุงน้ำยาล้างไตออก นำถุงรับน้ำยาวางในภาชนะรองรับถุงน้ำยาโดยให้ต่ำกว่าระดับช่องท้อง
โดยภาชนะรองรับถุงน้ำยาต้องเป็นภาชนะที่แห้งสนิท เพื่อเป็นการประเมินการรั่วซึมของถุงน้ำยา
ขั้นตอนที่ 10 แขวนถุงน้ำยาล้างไตใหม่ไว้บนเสา ระวังปลายน้ำยาถุงใหม่ปนเปื้อน และชั่งน้ำหนักน้ำยาล้างไตถุงใหม่ ขั้นตอนที่ 11 หยิบสาย transfer set และสังเกตจุกปิดอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยแล้ว ปูผ้าสะอาดรองสาย transfer set ไว้ ขั้นตอนที่ 12 ล้างมือให้ถูกต้องตามขั้นตอน 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 13 ใช้มือข้างที่ถนัดจับปลายสายของถุงน้ำยาล้างไตถุงใหม่ และใช้มืออีกข้างดึงจุกปิดถุงน้ำยาล้างไตใหม่ ขั้นตอนที่ 14 ยึดปลายสาย transfer set บริเวณสีฟ้า ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของมือข้างที่ถนัดหมุนจุกปิดสีขาวทิ้ง 15 ต่อปลายท่อน้ำยาเข้ากับปลายสาย transfer set โดยใช้มือข้างที่ถนัดหมุนสายน้ำยาล้างไตให้แน่น และใช้มืออีกข้างจับแกนสีฟ้าที่สาย transfer set ให้นิ่ง ระวังการปนเปื้อน 16 เปิดวาล์วสาย transfer set ให้น้ำยาในช่องท้องไหลลงถุงรับน้ำยาจนหมด ใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที
บันทึกวันที่เปลี่ยนน้ำยา รอบที่ ความเข้มข้นของน้ำยา บันทึกเวลาที่ปล่อยน้ำยาออก บันทึกเวลาที่น้ำยาหมด ปริมาตรของน้ำยาที่ชั่งได้ และลักษณะของน้ำยา
17 เมื่อน้ำยาล้างไตไหลออกจากทางช่องท้องจนหมดครบ 30 นาทีแล้ว หมุนปิดวาล์วสาย transfer set ให้สนิท และปิดตัวหนีบที่ถุงรับน้ำยา 18 หักแท่งพลาสติกสีเขียวที่ถุงน้ำยาล้างไตใหม่ให้แยกออกจากกัน 19 เปิดตัวหนีบสีขาวที่ถุงรับน้ำยา เพื่อให้น้ำยาล้างไตจากถุงใหม่ไล่อากาศที่ค้างอยู่ ชำระล้างน้ำยาในสายและข้อต่อตัว Y ประมาณ 5 วินาที นับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 20 ปิดตัวหนีบสีขาวของถุงรับน้ำยา 21 เปิดวาล์วสาย transfer set ให้น้ำยาไหลเข้าช่องท้อง 22 เมื่อน้ำยาไหลสู่ช่องท้องเข้าจนหมด หรือตามแผนการรักษา 23 ปิดวาล์วสาย transfer set 24 ล้างมือให้ถูกต้องตามขั้นตอน 6 ขั้นตอน 25 เปิดซองจุกปิดสีขาวใหม่ไว้ในลักษณะที่พร้อมใช้งาน แล้วตรวจว่ามีฟองน้ำชุบโพวิดีนอยู่ในจุกปิดสีขาวโดยที่ไม่สัมผัสกับด้านใน 26 ใช้มือข้างหนึ่งจับสาย transfer set บริเวณข้อต่อสีฟ้า ใช้มืออีกข้างหมุนเกี่ยวสายถุงน้ำยาออกจาก transfer set โดยให้ปลายสาย transfer set ชี้ด้านล่าง 27 ปิดจุกปิดสีขาวทันที โดยหมุนเกลียวให้สนิท ระวังไม่ให้ปลายสาย transfer set ปนเปื้อน นำผ้าก๊อซมาหุ้มปลายสาย transfer set และจุกปิดสีขาว ติดพลาสเตอร์ที่เตรียมไว้
หรือใช้ปลอกก๊อซเดิมที่เปลี่ยนตอนทำแผล
และพับเก็บสายให้เรียบร้อย 28 ชั่งน้ำหนักถุงน้ำยาล้างไตที่ปล่อยออก แล้วตรวจดูน้ำยาว่ามีลักษณะที่ผิดปกติหรือไม่ บันทึกสมดุลลักษณะน้ำยาล้างไตที่ปล่อยออก และเวลาการปล่อยน้ำยาเข้าออกค่ะ
บันทึกเวลาที่เริ่มเติมน้ำยาเข้า เวลาที่น้ำยาหมด ปริมาตรของถุงน้ำยาถุงใหม่ กำไรขาดทุน ซึ่งได้มาจากปริมาตรของน้ำยาออก ลบกับปริมาตรของน้ำยาเข้า สำหรับการทิ้งน้ำยาล้างไตที่ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เทลงในชักโครก ปิดฝาชักโครก กดน้ำทิ้ง ระวังไม่ให้ฟุ้งกระจาย สำหรับผู้ป่วย HIV ไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C นะคะ ให้แช่น้ำยาซักผ้าขาว เช่นไฮเตอร์ ทิ้งไว้ 30 นาที และกดน้ำทิ้งค่ะ สำหรับถุงที่กำจัดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำความสะอาดโดยการแช่ในน้ำยาซักผ้าขาวในผสมกับน้ำในอัตราส่วน 1:10 ทิ้งไว้นาน 30 นาที แล้วใส่ถุงขยะติดเชื้อค่ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการล้างมือให้ถูกขั้นตอน 6 ขั้นตอนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการล้างไตทางช่องท้องด้วยตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ